ฮัลโหล test โล test โล test อ่าสวัสดีครับวันนี้พามา เที่ยววัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับพาเด็กๆมาทำบุญไหว้พระนะครับ ช่วงนี้ อ่าก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับแต่เดี๋ยวเข้าไปขอพรจากพระข้างในกันดีกว่า อ่าสำหรับ ผู้ที่เพิ่งมานะครับ หรือผู้ที่เอ่อเพิ่งจะเคยมานะครับ ก็สถานที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเลยนะครับ กว้างขวางครับ แล้วก็จะมีของซื้อก็อุดหนุนกันไปตามระเบียบนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเด็กๆกันครับ เข้ามาสักพักหนึ่งละ อ่า อันนี้ก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อยู่ไหนละเอ่ยอยู่ไหนละเอ่ย อืม เรามาช่วงนี้ก็ คนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ แต่ก็เหมือนก็เป็นวัดดัง วัดดังก็ต้องมีคนเยอะเป็นธรรมดา อ่าเดี๋ยวเจอกันครับ มีหลายแผงเลย เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เนี่ย อ่าลองดูซิ มาจุดคัดกรอง ครับผม เสร็จแล้วก็ต้องมาลงชื่อ เราสแกนไว้ก่อนแล้วกัน อ่ากำลังปิดทอง อันนี้เขาเรียกปิด <laughs> เขาไม่ได้ปิดทองหลังพระอันนี้ปิดทองหลังช้าง <laughs> อ้าวไหว้พระไหว้พระขอพรนะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย มีเตี่ยคนเดียวที่ช้าเนี่ย รอรับมัวแต่รับโทรศัพท์อุ้ยขอโทษครับ <laughs> อ่านี่ก็ ลอย อ่าทำบุญเทียนดอกบัวนะครับเนี่ย กิจกรรมเยอะแยะเลย สวยๆทั้งนั้นนะทำบุญ พระ ประจำวันเกิด ใช่หรือไม่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือเชิญบูชาพระตามกำลังศรัทธานะครับ อืม อ๋อเขามีเรียงเป็นสีสีตามวันเกิด วันผลวันอะไรครับ วันผลวันพฤหัส น้องคุณนะน้องคุณนะ
วันอาทิตย์วันอังคาร
มา อธิษฐานก่อนอธิษฐานที่นี่เขาบอกท่องเลย พระสัมสัมวิสะเทกะเนี่ยเขามีบทสวดด้วยเห็นไหม อ่าเป็นบทสวดคาถาพระนารายณ์นะ อ่าเอาเลยครับ เอาถามแม่ถามแม่ทำไง
เอาวางสิ อ่ะเดี๋ยวกันทีละคน
อธิษฐานอธิษฐานก่อน
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ อ่าวางปันผลวางเอง
อ่าอ่าอเล็กวางให้เขาดีกว่าเออ
เออไม่ขึ้นว่ามานี่มาจับให้
อธิษฐานครับ
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะให้หนู
ขอให้เตี่ยแม่รวยๆ
เอ๊ะ
<laughs> อ่าทุจ้าทุจ้าดิทุจ้านี่ของน้องคุณไปแล้ว
ก่อนให้น้องคุณก่อน เอาไปคืนค่ะ
วันนี้คนก็มา พอสมควร นะครับ นี่ก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ อ่านี่ทางเข้านะครับ สาธุ นี่คือหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมนะครับหรือเอ่ออยู่ที่วัดเพชรสมุทรนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับมาทีไรก็จะแวะเข้ามาไหว้นะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเด็กๆก็จะขึ้นไปข้างบน ทองคำเปลวติดมาป่ะ ติดทองคำเปลวมาป่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป แปะทองคำเปลวกันข้างบน โอ้สวยสวย อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย ใช้เจลเจลล้างมือเนาะเออใช่ น้องคุณจะขึ้นไปกระเตี่ยป่ะจะขึ้นไป ไหว้พระกระเตี่ยป่ะขึ้นไปกราบป่ะ ไปฟังไปเร็วน้องคุณมา อ่ะ ไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปกราบท่านนะใกล้ๆนะ อ่ะขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยแล้วก็ขึ้นไปกราบนะ อ่ะอ่ะทูจ้าทูจ้าเร็ว